โอ้โห เปิดมาก็ 2002.5B นะครับผมวันนี้รู้สึกว่าจะดวงดีนะครับทุกคนโอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาเล่นพบผมอีกแล้วกับ Shadow SD1 นะครับผมวันนี้ก็มาเล่นเกม Coin Master อีกเช่นเคยนะครับผม ก่อนอื่นเดี๋ยวขอไปปลุกน้อง Foxy ก่อนนะครับผมXP มีน้อยจังมา โอเควันนี้มีภารกิจอะไรมาว้าวมีภารกิจไวกิ้งด้วยนะทุกคนวันนี้ อ่ะเดี๋ยวไปดูภารกิจไวกิ้งกันนะว่ามันจะมีด้านไหนที่เล่นได้ด้วยครับผม นะ ก็มีการ์ดที่จะเปิดเป็นหีบกลางนะอ่ะนี่จะเล่นได้อยู่นะเป็นแบบไวกิ้งเล่นง่ายอยู่นะทุกคน เดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวดูกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ขอแบบ มาสปินจัดหนักนะเป็นหมูนะทุกคนเอ้ยต้องเอาหมูมาแล้วว่ะทุกคน เดี๋ยวไปเอาน้อง ฟ็อกซี่มาดีกว่าไม่ได้ใช้นานนะนานนะ <coughs> น้องมงคลบอกว่าพี่คูณ600ให้ดูหน่อยครับ ก็ได้ครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะโอ้โหบ้านไหม้ทุกคน เดี๋ยวซ่อมบ้านให้ FC ที รู้สึกว่าจะมีคนอยากตีบ้านพี่นะครับ มา ไปต่อครับผมก็วันนี้น้องบอกว่าให้คูณ600ใช่ไหม เดี๋ยวดูเข้าไปดูในทีมก่อนนะครับว่ามีอะไรคุยกันอยู่หรือเปล่านะในทีม ก็มีอะไรอ้อมีคนขอเข้าร่วมทีมนะครับ ยอมรับไปดีครับ ช่วยหาการ์ดนี้หน่อยนะครับ ฮัลโหลครับ FC บางคนพี่บางการ์ดพี่ก็ไม่มีนะครับพี่ก็บริจาคไม่ได้นะครับก็ใครมีก็ช่วยบริจาคให้เพื่อนหน่อยนะครับ มาก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคนไป ปั่นสปริงส์กันเพราะผมมาดูกันว่าวันนี้จะคูณได้เท่าไหร่นะครับผมวันนี้มีภารกิจหมูนะครับเนี่ยต้องหาหมูฮะให้ได้แบบหลายๆตัวนะ เดี๋ยวไปดูกันคูณได้เท่าไหร่นะครับบอกโอ้คูณได้สูงสุดแค่200นะทุกคน ตอนนี้มีสปรินอยู่ทั้งหมด 4,000 นะทุกคนอ่ะ โอเคปะไปคูณ200ให้ดูก่อนนะครับว่ามีน้องๆอยากคูณ600นะแต่พี่แบบกดไม่ได้นะครับ พี่แบบ กดได้แค่200ครับทุกคนโอเค 1 2 3 let's go หมูมาหน่อยดีครับตัวแรกก็มาเลยโอ้ยเด้งอีกดีครับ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 โอ้ย มาถึงตาแรกก็เด้งรัวๆนะครับผม ว้าว โอเค ได้กลับมาแล้ว500สปินเหรอไปต่อครับผม วันนี้เรามาหาหมูกันนะอุ้ยกระปุกออมสินมันสะสมอีกแล้วทุกคน โอ้โห 1,500 อ่ะไปครับผม เหมาะสมครับท่าน let's go โอ้ยวันนี้เหมือนจะไม่เกลือนะคูณ200ยาวๆนะเนี่ยเอ้ยมาแล้วครับค้อน อยากได้หมูแต่ค้อนมาอะไรครับเนี่ย บ้านของนิรุตเหรอมีใครตีบ้านพี่ไหมอ่ะ พี่จะได้แก้แค้น <laughs> มาตีบ้านน้องก่อนนะน้องบอกตีบ้านผมเยอะๆเลยครับพี่ตีบ้านผมเยอะๆเลยได้ครับผมจัดไป ดูซิบ้านมีอะไรโอ้โหยเฮ้ยเราต้องตีรถเอ้ยตีไม่ได้ทุกคนรู้สึกว่ายับแล้วอ่ะ รู้สึกว่ายับแล้ว <laughs> ไปโดนใครตีมานะเนี่ยบ้านยับเยินเลย ตีบ้าน FC ดีกว่านะ บึ้ม มา เอาวะ ขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งเลยเหรอทีเดียว <laughs> อุ้ย นึกว่าได้การ์ดโจ๊กเกอร์ตกใจ โอ้โหอะไรครับเนี่ยโอ้ 500M โอเคไปกันต่อครับผมคูณ200ขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งจริงๆเหรอเนี่ยทำไมแป๊บเดียวขึ้นอันดับหนึ่ง มันคงเพิ่งเริ่มนะมั้งยังไม่มีใครเล่นหรือเปล่า ก็งงเหมือนกันเนี่ยขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งกดไม่กี่รอบอะครับขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งอะครับก็สุดเกิน ไปต่อครับผม let's go หุ้ยหมูมา2ตัวว่ะทุกคนอุ้ยอย่างนี้ก็เด้งดิครับโอ้โห475 สปิน 2M 850นะครับหลอดต่อไปหลอด650นะทุกคนก็ไม่ยากเท่าไหร่นะฮะสปินเรามีเยอะอยู่ let's go หาหมูหาหมูหาหมู เฮ้ยสปิน 2,000 โอ้โหนานๆทีได้ทีโอ้โหสปิน 2,000 โอ้โหแบบสุดจัดนะครับนานๆทีได้ที อยากได้หมูแต่ค้อนนี่มาดีจริงๆหมูมาแล้ว โอ้โหแบบสุดเกินนะครับสปิน 2,000 เมื่อกี้ มาทีนี่พลิกชีวิตเลยอะ เออหือ เล่นยิ่งเล่นหนักยิ่งได้เยอะนะทุกคนแต่ว่าอย่าไปเล่นหนักมากนะทุกคน เดี๋ยวมันจะ <laughs> เจ๊งเอานะทุกคน แล้วก็อย่าไปเติมเลยนะครับเล่นกันแบบปกติก็เล่นได้นะครับคนในทีมพี่แบบไม่เติมก็โหดก็มีนะทุกคนโหดมากๆเลย มีแบบดาวไป 20,000 กว่าดาวอะไรเงี้ยแบบไม่เติมเลยนะก็เล่นได้ทุกคนต้องขยันเล่นหน่อยต้องเล่นให้เป็นให้เล่นให้ถูกหลักนะทุกคน ถึงเติมแต่เล่นไม่เป็นมันก็จบเหมือนกันนะครับทุกคนเล่นแบบไม่ยั้งไม่ดูเนาะ อีได้มาแล้วหลอด <coughs> หลอด 1,000 นะทุกคนไป let's go โอ้โหหมูมาอีกแล้วทุกคน หมูมาแทบทุกตา อะไรครับเนี่ยมาอีกจะไหมมาอีกไหมมาอีกไหมโอ้โหค้อนขอโล่หน่อยดิไม่มีโล่ติดตัวเลยทุกคนจะได้ให้ FC ตีโล่แบบมันๆเลย เหรียญมาอีกแล้วไอ้สปินมาอีกแล้วสปินเต็มเท่าไหร่เนี่ยทุกคนดูก่อน นี่มัน 1,500 นะเต็มแล้วเปล่า let's go หมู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 ขอหมูหน่อยจ้าขอหมูหน่อยจ้า ขอหมูหน่อยจ้า ขอโทษด้วยนะครับบางคนก็แบบรอดูนานมากนะทุกคนพี่ก็ ทำหลายคลิปเอ้ยอันนี้บ้านของ น้องคนเมื่อกี้นี่เป็นรหัสพ่อเขานะครับพ่อเขาก็ตามมาดูลูกเนาะอยากเล่นด้วยอะไรอย่างงี้ มาขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งแล้วครับทุกคน โอ้โหอะไรครับเนี่ย เด้งไปดิจ้าเอ้ย 1.2B จ้า ทุกคนมีสปินกันเท่าไหร่ครับได้ข่าวมาว่า FC แต่ละคนนี้มีสปินเป็นหมื่นๆเลยนะ ก็เยอะเกินนะครับพี่สปินไม่เคยเกินหมื่นเลยนะ แต่ก็ไม่เติมไม่เคยเติมนะครับทุกคน เล่นกันแบบปกติปกติเลยไปต่อครับผม ขอโล่หน่อยเธอโล่ไม่มีติดตัวเลยจะโดนตีเอาแล้วเนี่ยกุศลสร้างบ้านเฮ้ยหมูมาวะ เต็มปะโอ้ย 1.4B 1.4K สปิน 1,400 นะครับทุกคนมาแล้วกลับมาแล้ว นึกว่าได้สปิน3อีกรอบหนึ่ง เกิดเลยแหละได้สปินเนี่ย นี่หมูมาแล้วครับทุกคนหลอดนี้ก็น่าจะเต็มนะ เดี๋ยวไปดูหลอดต่อไปนะครับยังพอเล่นได้อยู่ไหมหลอด 1,700 นะทุกคน มีคนตีบ้านนะฮะ อารมณ์ ก็เป็นน่าจะเป็นคุณพ่อของเขานะครับ ที่ตีบ้านพี่ แต่อย่าตีเลยครับขอโล่ก่อนนะครับตอนนี้หาโล่ไม่เจออุ้ยนานๆทีได้แล้วครับป้น โอ้ป้นแบบนานๆทีได้ทีนะทุกคนหมู3ตัวนี้แบบออกยากมากๆเลยตอนนี้ อ่ะลุ้นกันบนล่างบนล่างบนล่างกลางดีกว่า โอ้โหไม่มีเหรียญแต่ไม่เป็นไรฟ็อกซี่ขุดมา ใจจริงอยากได้ล่างนะทุกคนแบบลองเสี่ยงกลางดูไง เพราะเหรียญมันจะไม่ค่อยอยู่ติดกันนะ สูตรพี่นะที่พี่ดูมาได้เท่าไหร่นะ52 ล้านคูณ200โอ้ยหมื่นล้านนะครับทุกคนโอ้ยปนทีเดียวได้หมื่นล้าน อู้อะไรมันจะขนาดนั้นมี30,000 ล้านแล้วทุกคนอย่างนี้เราต้องสร้างบ้านแล้วแหละ แล้วอยู่ดิคนขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งอะครับทุกคนคะแนนห่าง โอ้โหคะแนนไป 3,800 ห่างไกลมาก Let's go โหหลอดจะเต็มเลยอะ หลอดจาก0มา 1,200 อะทุกคน ขึ้นมา 1,200 หมูอะ อ่ะหลอดนี้จบก็น่าจะพอแล้วนะทุกคน น่าจะพอแล้วหมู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  เด้งไหมอุ้ยเกือบเต็มไปสปินจะหมดแล้วเร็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 วขอหมูหน่อยขอหมูหน่อยอ้าว ขอหมูแต่คอนมาอะไรครับเนี่ย ปึ๊บสปิน200นี่ก็ดีเหมือนกันนะเล่นจบไวดี ไม่ <laughs> ต้องมานั่งลุ้นนั่งเสียเวลาใช่ไหม น้องนภัส ขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งแล้ว ปึ๊บกล่องเด้งมาอีกแล้ว เด้งบึงเด้งบึงเด้งบึง3.5B สวยครับผมไปกันต่อครับไปคูณ200ยาวๆเลยนะคลิปนี้นะ คูณ200ยาวๆเลยคูณ200ยาวๆเลย ปึ๊บ ไม่มีหมู หมูมาหน่อยดีหลอดจะเต็มแล้วเนี่ยสปินจะหมดแล้วด้วยเหลือ800เอง บ้านใครก็ไม่รู้ตีก่อน บอกหมูมาไม่มาเลยมาแต่ค้อน สปินจาก 4,000 เนี่ยจะหมดแล้วเนี่ยอะไรครับเนี่ย ขอหมูหน่อยนะ หลอดจะเต็มแล้วด้วย หลอดจะเต็มแล้วด้วย เอ้ย สปินจะหมดแล้ว ทุกคนมันอะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย ต้องลดสปินแล้วแหละ <laughs> สปินจะหมดแล้วทุกคน เล่นอะไรครับเนี่ย <laughs> จากสปิน 4,000 ตอนนี้อับจน อ่ะ หมูมา ดูดิ เต็มปะ เออ โอ้พอ หลอดนี้ก็เสียวละ เสียวสันหลังเลยทุกคนดูดิ จากสปินแบบมีเป็นพันๆอ่ะ หมดเลยอ่ะ มันเกินไปนะ มันเกินไปนะเกมเนี้ย เออ คูณ50ครับ เขาเอาหลอดนี้พอแล้วทุกคน หลอดนี้ก็พอละ หลอดนี้ไม่ไหวแล้ว คูณ100ให้ดูก่อนนะ คูณ200ไม่ไหวแล้วพอก่อน พักก่อน พักก่อน อ่ะ คูณ30ไป เออ หมูมาอย่างนั้นสิ หลอด30 ค้อนมา เออ โล่มาแล้ว ได้สิ่งที่ต้องการแล้ว เออ หมูมา มา ขอหลอดนี้เต็มแล้วก็พอละ เพราะว่าอยากได้ 8.5B จะไปสร้างบ้าน เออ 8.5B จะไปสร้างบ้าน มันจบเร็วไปหน่อยนะ คูณ200อะ <laughs> คูณ200ก็กด10ทีก็ 2,000 แล้วทุกคน ไม่คิดอะไรมาก เออ <laughs> กด10ทีก็ 2,000 แล้ว เออ หมูมาอย่างนั้นสิ คือถ้ามันไม่ออกทีๆอ่ะ ยังไงมันก็ไม่รอดหรอก ถ้ากดแบบ10ทีทีละ200กดทีละ600อย่างเงี้ย มี 6,000 สปินก็10ทีอ่ะ เอาดิ <laughs> เออ กด10ทีอ่ะ เออ คิดเอาแล้วกันว่ามันเปลืองขนาดไหนอ่ะ อ่ะ เราคูณ ตอนนี้เราคูณ30ยาวๆไปก่อนนะ อ่ะ ค้อนมาอีกแล้ว ที่บ้านของบอทไป เออ มา ไปต่อครับผม Let's go หมูมาดิเออ จะเต็มแล้วเร็วเข้าเร็วเข้า เร็ว FC ทักมาแล้วเร็ว FC ทักมาแล้วครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ขอเล่นให้จบเกมนี้ก่อนจะได้ไปคุยยาวๆเลย ปึ๊บ ไม่เข้ามือเลยอ่ะ เออ หมูมันต้องมาเรื่อยๆอย่างนั้นดิ อีกนิดเดียว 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 เออ ขอนิดเดียวนั่นแหละ เต็ม ว้าว เต็มแล้ว หลอดต่อไป 2,700 ไม่เล่นแล้วนะฮะ พอสปินมีอยู่ 1,400 นะครับ คงไม่พอนะครับทุกคน ก่อนอื่นไป เอ้า ไหนบอกไม่เล่นจะไปกดทำไม เออ ก่อนอื่นไปขอสร้างบ้านก่อนนะทุกคน เพราะโดน FC ตี โอเค let's go ไปสร้างบ้านกันครับ โอเค ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ ถัดไปสร้างบ้านเรียบร้อยไปดู บ้านต่อไปบ้าน167นะครับ บ้าน นักเต้นรำอะไรร้านเหล้าเหรอ โอเคมา เรียบร้อยครับทุกคนคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วประมาณนี้นะครับคลิปจบไว <laughs> คูณ200ไม่ได้การ์ดใหม่เดี๋ยวไปดู กล่องหีบทีมกันนะครับ ว่ามีใครส่งอะไรมาให้เดี๋ยวก็เดินไปดูทีมก่อนนะครับ ช่วยเหลือช่วยเหลือช่วยเหลือกดช่วยเหลือไปครับ พี่ครับทำคลิปไหม ยืนยันบริจาค กำลังทำอยู่ครับ เดี๋ยวรอลงคลิปเลยเย็นนี้ มันคุยไม่ค่อยสะดวกนะทุกคนเดี๋ยว สร้างบ้านเสร็จใช่ไหม อยู่อันดับ1ด้วยครับทุกคนดูดิ คะแนนนำไป 5,000 แต่เวลามันเหลืออีก2ชั่วโมงก็น่าจะทันมีคนทันอยู่มั้ง อย่างน้อยติด1ใน10ก็พอใจแล้ว โอเคไปดูเขาเรียกอะไร ของขวัญ กดผิดกดผิด เฮ้ยเดี๋ยวสร้างบ้านไว้อันหนึ่ง สร้างบ้านให้ FC ไว้ตีนะทุกคน ใจปั้มจัด ลงเบียร์ นี่นะครับไปดูของขวัญนะครับ มีคนส่งอะไรมาให้มั้งเนาะ เยอะเกินเกินเกิน อ้าวมีคนส่งอันนี้มาด้วย โอเคไปดูเพื่อนต่อ ไม่มีอะไร ไปดูหีบต่อ กล่องของขวัญ แรกๆน่าจะไม่มีใครนะเพราะมันเป็นอันเก่า ดูหลังๆเลยนะครับทุกคน นี่เลย ปึ๊บ ส่งไปครับ ส่งไปให้ทุกคนเลย ส่งไปส่งไป เล่นเกมเราก็ต้องมีน้ำใจนะครับแค่กดให้เพื่อนแค่นั้นเอง ส่วนคนนี้นะครับพี่จะไม่กดให้นะครับเพราะว่าเคยโกงพี่นะไม่ส่งหมูคืนด้วยเอาตังค์ก็ไม่ให้นะครับ เนี่ยนภัสนะครับระวังให้ดีนะครับคนชื่อนภัสนะครับ กดไปจ้ากดไปจ้า เก็บและกดทั้งหมดอ๋อ พี่ลืมไปอันนี้ไม่ใช่การ์ด พี่ก็หลอนอะไรครับเนี่ย เดี๋ยว พี่ต้องทำการเลื่อนลงมานี้ใช่ไหม เลื่อนลงมา ส่วนใหญ่ก็จะเก็บหมดแล้วนะทุกคน ถ้ามาใหม่ก็จะเป็นการ์ดแบบนี้ การ์ดที่พี่มีแล้ว มงคล เมเจอร์อุ้ยกัดใหม่ทุกคนอุ้ยบัลลังก์ราชินีแก้ว ขอบคุณมากครับมงคล FC ผู้น่ารัก FC ตัวยงนะครับตามติดพี่ชีวิตตลอดเลย ตามติดชีวิตพี่ตลอดเลยขอบคุณมากนะครับโอ้โห เขตอันตรายมีแล้ว น่าจะเป็นการ์ดที่มีแล้วนะอย่างเงี้ย นี่ไง น่าจะไม่มีอะไรแล้ว เสือดาวเสือน้อยผู้น่ารัก เปิดได้อีกเรื่อยๆสายลับมีแล้ว เปิดไป มีแล้วนะครับหัวหน้าเผ่า เยอะมากๆมีแล้วนะครับคาราคารา ปึ๊บไม่ไหม้นะครับทุกคน ไม่ไหม้เลย มีแล้วนะครับ แอปบ็อกชาอะไรเนี่ยมีแล้วไดโนเสาร์จ้า คอยาว ปึ๊บ โอ้โหนกกระเรียนกังฟูมีแล้วจ้า เอาไว้ให้ส่งให้ FC นะทุกคน ปึ๊บหน้าเผามีแล้ว นี่เห็นไหมข้างบนเปิดไม่ได้เลย เปิดได้แต่ข้างล่าง นี่ดู น้องชายผมเองโกดไรเดอร์นะครับ น้องชายผมเอง อ๋อกดไม่ได้นะทุกคน น้องชายผมเอง การ์ดอะไร โอ้โหมีแล้วนะครับ โอเคก็น่าจะหมดแล้วนะครับทุกคนการ์ดมันเยอะมากครับพี่ต้องไปไล่เปิดใหม่ รอบหนึ่งนะทุกคน มันเป็นการ์ดซ้ำอ่ะทุกคน แล้วเวลาเปิดมันเปิดยากเห็นไหม เนี่ยเปิดหีบอ่ะ มันต้องเลื่อนลง เนี่ยมันเด้งขึ้นไปมันไม่อยู่กับที่ไง ไม่ใหม่เลยอ่ะ ดูที่พ่อน้องจะส่งให้อะไรมาให้ โอ้แผ่นเสียง <laughs> คุยงานแล้วด้วยแผ่นเสียง โอ้โหซัมนี ซัมตินี เจฟฟี่ อารมณ์ เจฟฟี่อีกแล้วหมูน้อยน่ารัก เจฟฟี่อีกแล้ว3ใบรวดนะครับทุกคน อะไรครับเนี่ยโอ้โหเปิดไม่ได้แล้วครับทุกคน เนี่ยต้องเป็น170ใช่ไหม โอเคครับทุกคนแค่นี้แหละครับวันนี้ก็มาแค่นี้อุ้ยโดนแสงแล้วครับทุกคน โอ้โหโดนแสงแล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวครั้งหน้าเราพาไปเล่นไวกิ้งกันนะครับผมโอเคไปแล้วครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ